สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนุพารวย สำหรับวันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาติดตามกับเลขทดลองออกก่อนวันหวยออก งวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับนะครับงวดนี้นะครับหน้าปกสลากนะครับผมได้นะครับทำการนะครับเรามีภาพก็คือหนองคายนะครับเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกับหนองคาย หรือว่าคนหนองคายเตรียมเฮนะครับผมหรือว่า เลขงวดนี้รางวัลที่หนึ่งนะครับจะอยู่ที่จังหวัดหนองคายนะครับผมคนที่อยู่ใกล้นะครับก็สามารถนะครับเนาะ ไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่หนองคายไว้ก็ได้นะครับเนาะเพราะว่าหน้าปกสลากเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกับหนองคายนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับช่างนุก็เลยจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาติดตาม กับเลขทดลองออกก่อนวันหวยออก ก่อนที่จะไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับไปชมเลขทดลองออกก่อนวันหวยออก พร้อมๆกันเลยครับ คลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
เจ้าหน้าที่จะหมุนภาชนะให้ลูกยางหมายเลขคละกันค่ะเพื่อให้ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลักนะคะว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใด ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวสองครั้งซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ สี่พัน บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สามและหลักที่สี่ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งค่ะ โดยเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะเมื่อท่านประธานกรรมการเห็นว่าคละกันดีแล้วนะคะจะกดออกสัญญาณเพื่อให้กรรมการออกรางวัลยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับด้านหน้านะคะและเจ้าหน้าที่จะนำลูกบอลที่ได้มาเปิดตลับทึบแสงเพื่อแสดงหมายเลขต่อไปค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก
แปดแปดสี่ แปดแปดสี่ฟังอีกครั้งค่ะ รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกแปดแปดสี่
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่นะคะว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่ค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองหลักที่สี่และหลักที่ห้านะคะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก
หนึ่งสองแปด หนึ่งสองแปด ฟังอีกครั้งค่ะ รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง เลขที่ออก หนึ่งสองแปด
รางวัลเลขหน้าสามตัวออกไปครบแล้วนะคะต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้งเงินรางวัลรางวัลละ สี่พัน บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สองและหลักที่ห้าออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งค่ะ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก
สี่สองเก้า สี่สองเก้า ฟังอีกครั้งค่ะ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก สี่สองเก้า
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สองและหลักที่สามนะคะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก
สองหนึ่งเก้า สองหนึ่งเก้า ฟังอีกครั้งค่ะ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก สองหนึ่งเก้า
รางวัลเลขท้ายสามตัวออกไปครบแล้วนะคะต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้งซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ สองพัน บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หกค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่ค่ะจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่และหลักที่หกออกรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหลักหน่วยนะคะก็คือนายอุกฤษตั้งสืบกุลค่ะผู้ร่วมก่อตั้งและประธานเจ้าหน้าที่การตลาดบริษัทเรียลสมาร์ทจำกัดนะคะและหลักสิบนะคะเป็นผู้แทนกระทรวงการคลังนะคะนายชวลิตบุญยภูสิทธิ์ค่ะนักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการพิเศษสำนักงานปลัดกระทรวงการคลังค่ะพร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่หนึ่งตุลาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขที่ออก เจ็ด สอง เจ็ด สอง ฟังอีกครั้งค่ะ รางวัลเลขท้ายสองตัว งวดวันที่หนึ่งตุลาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขที่ออก เจ็ด สอง
รางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลขท้ายสามตัวพร้อมด้วยรางวัลเลขท้ายสองตัวออกไปครบแล้วค่ะต่อไปจะทำการออกรางวัลที่หนึ่งเงินรางวัลรางวัลละหกล้านบาทค่ะรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งมีสองรางวัลค่ะเงินรางวัลรางวัลละหนึ่งแสนบาทค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่หนึ่ง เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้งหกท่านเสี่ยงลูกบอลครบแล้วนะคะต่อไปเจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในเพื่อแสดงให้ผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วนะคะ รางวัลที่หนึ่ง
งวดวันที่หนึ่งตุลาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขที่ออก สาม แปด หก สอง เก้า สาม สาม แปด หก สอง เก้า สาม ฟังอีกครั้งค่ะ รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่หนึ่งตุลาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขที่ออก สาม แปด หก สอง เก้า สาม